ย้อนกลับไปตอนหาเสียงพรรครัฐบาลพูดกับประชาชนยังหวานหูว่าเลือกเราค่าครองชีพจะลดค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สจะถูกลงแต่สองปีที่ผ่านไปไม่ใช่แค่ไม่ลดกลับมีข่าวดีแบบเตี้ยๆเข้ามาแทนไอ้หอกหักเอ้ยรัฐบาลเซ็นสัญญารับซื้อไฟฟ้าเพิ่มเพิ่มขึ้นมาจากเอกชนอีก ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์แถมยังผูกขาดการันตีให้ราคาคงที่อยู่ถึง ยี่สิบห้า ปีแถมยังอิงราคาซื้อแพงกว่าต้นทุนและไม่เปิดให้มีการประมูลแข่งขันราคากันซะด้วยที่ไม่เปิดประมูลเขาก็มีเหตุผลเว้ยอ้างว่าถ้าใครประมูลในราคาถูกๆแล้วไอ้คนนั้นน่ะอาจจะทิ้งงานก็ได้อ้าวไอ้ห่าเอ้ยไม่ใช่การประมูลเนี่ยหลักการของเขาก็คือเพื่อจะได้ราคาที่ถูกลงแล้วก็คุ้มค่ามันต้องมีสเปคมีมาตรฐานที่ว่าเจ้าสัวโรงผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยฟาดไปสามสิบห้าโครงการกินรวบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ใช่แค่ข่าวเศรษฐกิจแต่มันคือโศกนาฏกรรมค่าไฟแห่งชาติที่จะอยู่กับเราจนลูกแก่หลานคนเล็กเข้าม.ปลายเรื่องนี้สสพรรคประชาชนได้เคยลุกคุลุกขึ้นอภิปรายกลางสภาเขาตะโกนเสียงดังๆบอกว่า สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาคือเส้นตายหากรัฐไม่ยับยั้งก็จะปล่อยให้ค่าไฟแพงขึ้นอีกถึง หนึ่งแสน ล้านบาทแล้วค้ำประกันการันตียาวไปอีก ยี่สิบห้า ปีแต่น่าเศร้าเสียงนั้นเบาเกินไปเสียงของประชาชนพวกเราก็เบาเกินไปในห้องประชุมสภาที่อิ่มแล้วก็อบอวลไปด้วยกลิ่นดีลลับเพราะสุดท้ายรัฐบาลไม่ทำอะไรเลยไม่ฟังเสียงสสฝ่ายค้านไม่ฟังเสียงประชาชนอย่างพวกเราปล่อยให้สัญญาถูกเซ็นไปอย่างเงียบๆคุณพีรพันธ์ที่บอกว่าจะแก้ข้อกฎหมายก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้จนสุดท้ายมีหลายฝ่ายถามรัฐมนตรีพลังงานก็คือคุณพีรพันธ์เขาบอกว่าเซ็นไปแล้วเพราะถูกบังคับด้วยข้อกฎหมายแต่ถ้าเขามีความผิดไม่เหมาะสมเราก็สามารถยกเลิกได้เมื่อกี้บอกผูกพันข้อกฎหมายและตอนนี้บอกยกเลิกได้เอาไงอ้าวงี้ก็เซ็นไปเรื่อยๆสิวะแล้วค่อยไปหาเรื่องผิดเอาทีหลังเอาในวันข้างหน้าซึ่งแม่งก็ไม่เคยหาเจอรัฐธรรมนูญปีหกสิบก็บอกให้เซ็นไปก่อนแล้วเป็นไงหมดทางแก้แล้วที่รู้ๆยังเหลืออีกสิบสามโครงการจะยกเลิกก็ไม่ได้เพราะอะไรรัฐมนตรีพลังงานบอกต้องเซ็นให้ผ่านอย่างเดียวเพราะเดี๋ยวมันจะไปขับขัดกับสัญญาของโรงไฟฟ้าบางโรงที่มีเซ็นให้เขาให้เขาไปแล้วที่เหลือก็ต้องเซ็นให้หมดเพื่อความเท่าเทียมเดี๋ยวมันจะลักลั่นกันมึงไม่สนใจความเท่าเทียมของประชาชนอย่างพวกกูบ้างเลยเลยแสดงว่ารัฐบาลกระทรวงและกระทรวงพลังงานเห็นกับบริษัทเอกชนมากกว่าที่จะเห็นหัวประชาชนอย่างพวกเราถึงตอนนี้ถูกไม่ถูกกฎหมายใครจะไปสนแต่ที่แน่ๆมันไม่ถูกหลักการแน่นอนประชาชนควรเข้าถึงแหล่งพลังงานอย่างเป็นธรรมราคาก็ต้องเป็นธรรมด้วยแบบนี้ไม่ถูกใจประชาชนแน่นอนแต่ประชาชนสายสลิ่มที่เลือกพรรครวมไทยสร้างชาติจะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้เสียงจากภาคอุตสาหกรรมก็เริ่มดังขึ้นรองประธาน สภาอุตสาหกรรมออกมาสวนทันทีว่าเฮ้ยแบบนี้รัฐบาลถึงจะมาอ้างว่าถูกกฎหมายแต่ที่แน่ๆมันไม่เหมาะสมเออรองประธานสภาอุตสาหกรรมคงหมายถึงว่าแม่งถูกกฎหมายอย่างอำมหิตและนี่แหละครับคือปัญหาของระบบราชการไทยที่ยังติดกับดักกับแนวคิดมันไม่ใช่ติดกับดักสิเขาต้องการจะเป็นแบบนั้นไม่ผิดกฎหมายก็คือถูกแม้ว่าจะไม่คุ้มค่าไม่โปร่งใสไม่เปิดเผยและไม่ตอบโจทย์ประชาชนเลยก็ตามเหมือนกับคดีตึกสตงที่ถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาถูกระเบียบทุกขั้นตอนแต่พังทุกชั้นของระดับประเทศโกงครบสูตรระเบียบการครบถ้วนบริษัทที่ไม่ได้รับเลือกห้ามร้องเรียนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะถูกตัดสิทธิ์ในโครงการถัดไปเขาจะแบ่งให้นิดๆหน่อยๆรูปแบบสัญญาเก่าคำคือถูกมัดอนาคตแบบไม่มีทางถอยสัญญานี้ใช้วิธีรีบล็อก Rebate Route Obligation Shame รีบล็อกที่ไม่มีการเปิดประมูลไม่ใช้ราคาแข่งขันแต่ใช้คะแนนเชิงเทคนิคจากคณะกรรมการที่แต่งตั้งกันเองแม่งอย่างนี้ก็ล็อกสเปคล้านเปอร์เซ็นต์และนี่ก็คือจุดที่นักวิชาการหลายคนเริ่มตะโกนออกมาว่ามันคือการทุจริตเชิงนโยบายแถมยังเป็นสัญญาที่ล็อกราคาเอาไว้สูงในขณะที่เทคโนโลยีการผลิตพลังงานหมุนเวียนกำลังถูกลงเรื่อยๆแบบนี้อนาคตราคาค่าไฟฟ้าต่างๆมันต้องถูกลงไม่ใช่สูงขึ้นหรือล็อกราคาตายตัวแบบนั้นเกมซ้อนเกมของพลังงานใครได้ใครเสียฝ่ายรัฐบาลพยายามชี้แจงว่าในการซื้อไฟแบบนี้มันไม่ทำให้ค่าไฟแพงขึ้นหรอกนะแต่ฝ่ายค้านแล้วก็นักวิชาการแล้วก็รองประธานอุตสาหกรรมเขาสวนทันทีบอกว่ามันอาจไม่ได้แพงกว่าปัจจุบันก็จริงอยู่แต่มันแพงเกินควรเมื่อเทียบกับต้นทุนจริงๆในอนาคตอย่ามาบอกว่ามันไม่แพงในวันนี้ในเมื่อเรากำลังเซ็นล็อกสัญญาทาสในอนาคตอีก ยี่สิบห้า ปีแถมยังไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนติดโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านอย่างง่ายๆและเพื่อการให้ต้นทุนของเอกชนรายย่อยได้ผลิตใช้เองไม่ส่งเสริมพลังงานหมุนเวียนแบบกระจายศูนย์แต่กลับล็อกราคาสูงๆให้กับกลุ่มทุนใหญ่จากปากประชาชนแบบนี้จ่ายสองเด้งสุดท้ายก็วนกลับมาที่คนธรรมดาแบบพวกเราค่าไฟแพงขึ้นกูจ่ายเองถ้ารัฐบาลจะทำทีเหมือนกับมาช่วยก็เอาภาษีของอนาคตมาโปะอีกทีเท่านั้นพูดง่ายๆก็คือจ่ายรอบแรกที่ปลั๊กไฟจ่ายรอบที่สองในรูปแบบภาษีและสุดท้ายก็ต้องถามกลับไปที่รัฐบาลว่าฝีมือที่หาเสียงว่าจะลดค่าไฟมันอยู่ตรงไหนวะนี่คือดีลยี่สิบห้าปีที่ประชาชนไม่มีสิทธิ์รู้ไม่มีสิทธิ์ค้านถ้าฝ่ายค้านไม่เอาออกมาบอกราคาค่าไฟจะแพงกว่าที่ควรเป็นไปอีกนานทั้งทั้งที่ต้นทุนพลังงานหมุนเวียนมันถูกลงทุกปีความโปร่งใสหายไปความมั่นใจในระบบแม่งก็หายตามไปด้วยรัฐบาลพูดทุกครั้งว่าที่ทำเนี่ยถูกกฎหมายแต่ประชาชนอย่างพวกเราตะโกนออกไปว่ามันไม่ยุติธรรมโว้ยใครกันแน่ที่ไม่สามารถสั่งการได้ฝ่ายรัฐบาลพยายามบอกว่าทำอะไรไม่ได้หรอกครับเพราะเป็นหน้าที่ของกกพคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลแต่แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนประชาชนอย่างพวกฉันพวกผมพวกกูรู้ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกพชคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติซึ่งเป็นผู้กำหนดนโยบายหลักในการรับซื้อไฟฟ้าแล้วจะมาอ้างว่าไม่เกี่ยวข้องได้ยังไงวะหรือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีอำนาจแต่ไม่มีความกล้าหาญที่จะทำหรือสมรู้ร่วมคิดใช่หรือไม่และที่สำคัญไอ้การที่ดีลข้ามขั้วเพื่อผลประโยชน์เฉพาะกลุ่มมันมีจริงนั่นหมายความว่าพลังงานของชาติกลายเป็นเวทีการเมืองเพื่อการต่อรองทางอำนาจอีกครั้งเรามาจับตาดู ยี่สิบห้า ปีแห่งความเสี่ยงมันจะเป็นยังไงต่อไปทุกวินาทีที่สัญญานี้เดินหน้าประชาชนต้องจ่ายในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เลือกและไม่ได้รู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำยิ่งรัฐบาลปล่อยให้การบริหารอย่างถูกกฎหมายแต่ไม่ยุติธรรมดำเนินต่อไปก็เหมือนเรากำลังเซ็นชื่อบนเช็คเปล่าให้คนอื่นกรอกตัวเลขทีหลังถ้าเป็นเอกชนจะบริหารงานอย่างนี้ไหมวะโซลาร์เซลล์เราติดเองก็ไม่ได้เอกชนรายใหญ่ขายให้เราในราคาที่เขาตั้งเองแล้วก็มาบอกประชาชนว่าคือทางเลือกพลังงานสะอาดที่เราต้องซื้อต่อเนื่องไปถึง ยี่สิบห้า ปีฟังดูเหมือนเป็นความมั่นคงทางพลังงานแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือความมั่นคงของรายได้ของกลุ่มทุนพลังงานต่างหากรัฐบาลที่กลัวการเปลี่ยนแปลงมักจะทำสัญญาแบบไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้คำถามคือสัญญา ยี่สิบห้า ปีที่ไม่มีการประมูลแบบนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรถ้าคิดว่าโครงการนี้มันมีปัญหาได้แล้วทำไมตอนนี้ถึงไม่ยับยั้งหากคุณคิดว่าการไฟฟ้าต้องโปร่งใสไม่ใช่เป็นเรื่องลับเฉพาะวงฝากแชร์คลิปนี้และคอมเมนต์มาว่าคุณอยากเห็นนโยบายพลังงานของประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนเชิญครับและถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์นะครับแล้วพวกเราจะมาพบกันทุกวันตอนเย็นบ่ายสามโมงเป็นต้นไปมีการไลฟ์สดเรียกว่าโคตรมันบอกก่อนลองเข้ามาดูนะครับแล้วก็จะติดใจคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า